สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานการณ์ของคริปโตก็ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสบวกขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มมีการบวกขึ้นมานะครับในหลายๆเหรียญนะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะ
ก็มีการบวกขึ้นมานะครับ Dogecoin ก็บวกขึ้นมานะครับ เอส เอ็น ที ก็บวกขึ้นมานะครับ มีหลายเหรียญนะครับที่ค่อยๆทยอยบวกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปเริ่มจาก Luna ก่อนเลยนะครับ จากที่เคยเรียนให้ท่านทราบว่า เอ๊ะ ตัว อาร์ เอส ไอ นั้นสำคัญการชี้ขึ้นของสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็แต่สำคัญก็คือต้องมี เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นถึงจะ ยืนยันได้ว่าการขึ้นนั้นเป็นของจริงนะครับ ถ้าเห็นตรงนี้นะครับก็บอกว่าท่านเข้าช้อนได้เลยนะครับ จะเข้าช้อนที่ตรงไหนตรงราคาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ท่าน เพราะว่าอะไรครับ สัญญาณนี้คือสัญญาณ rebound หรือ turnaround สัญญาณ rebound หรือ turnaround ก็คือจะต้องมีสามแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนแรกจะเป็นสีแดงหรืออะไรก็ได้นะครับ จะต้องสูงกว่าตัวตรงกลางที่เป็นสัญญาณ doji นะครับ เหมือน doji นะครับ แต่ว่ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง หรือไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน แล้ววันถัดมาคือวันสำคัญคือจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ จะเป็นสัญญาณอะไรก็ได้นะครับ หมายว่าจะเป็น แท่งเทียนแบบไหนก็ได้ แต่ว่าให้ขอให้เป็นแท่งเทียนเขียว ยิ่งหนายิ่งดีนะครับ นี่คือสัญญาณการ rebound นะครับ สามแท่งเทียนนี้นะครับ แล้วในสามแท่งเทียนนี้นะครับ จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะต้องชี้ขึ้น ตัว อาร์ เอส ไอ ก็ต้องชี้ขึ้น จะประจวบเหมาะกันเป็นสัญญาณแบบนี้ คือสัญญาณการ rebound บ่งบอกว่าจะ rebound แล้วนะ แต่ว่ามันจะ rebound ได้มากได้น้อย มันก็อยู่ที่ volume ในวันถัดๆไปนะครับว่าตัวนี้คือบอกว่า กลับมาแล้วนะ rebound แล้วนะ เพราะฉะนั้นท่านก็เข้าช้อนได้เลยนะครับ นี่แหละคือจังหวะช้อนนะครับ พอช้อนจังหวะนี้ท่านก็รอรับคือ ถ้าอาจจะช้อนที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ สามหนึ่งสามสอง เสร็จแล้วในวันถัดไปมันจะต้องมากกว่า สามหนึ่งสามสอง แน่นอน แล้วก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไป อันนี้คือแนวโน้มนะครับ ถ้าไม่เชื่อเราก็ลองดูถ้า time frame สั้นๆนะครับ อย่าง สอง ชั่วโมงเนี่ย สอง ชั่วโมงก็บอกว่าเป็นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วเสร็จแล้วนะครับ ในจังหวะของตัวเคลื่อนที่ของตัว ช่อง linear regression นี้นะครับ มันจะต้องเป็นไปตามตามตามไอเดียก็คือว่า เมื่อราคานะครับกับเวลามีผกผันกันนะครับ ไปทางขวามือนะครับ อันนี้คือ price อันนี้คือ time นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด กรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็จะไปสูงสุด สูงสุดลงต่ำสุด ต่ำสุด สูงสุด มันจะขึ้นอยู่ในนี้อยู่ในกรอบ linear regression จากตัวนี้ครับ มันจุดสูงสุดมันก็ลงมาต่ำสุด แล้วมันก็ขึ้นสูงสุด แล้วมันก็จะลงต่ำสุด แต่ว่าประเด็นก็คือว่า จังหวะถัดไปก็คือว่ามันจะมันจะค่อยๆ sideway แล้วเปลี่ยนทิศทาง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ขึ้นไปแล้วก็ sideway มาด้านข้างนะครับ เพื่อชนเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไปนะครับ มันถึงจะกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression ที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ พอก็คือว่าเหมือนกับว่า มันจะเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองวาดให้ดูพอเพื่อจะได้เป็นสมมุติว่านะครับ สมมุติว่านะครับเอามองให้เห็นชัดๆนะครับ คือเมื่อมันเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปนะครับ การ การ การเคลื่อนตัวของ linear regression ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เสร็จแล้วตัวที่มัน sideway มาด้านข้างมันก็จะเป็นการ sideway ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ ขึ้นลงแบบนี้อยู่แบบนี้ไป ไปไปโดยตลอดเป็น infinity นะครับ มันคือจังหวะที่จะเคลื่อนตัวของตรง ตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนแกน linear regression ตรงนี้มันก็จะคงจะต้อง sideway ออกไปด้านข้าง อันนี้คือ time frame สั้นๆนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงอ่าสองชั่วโมงนะครับ ขออภัยนะครับสองชั่วโมงนะครับ แล้วถ้า time frame สิบ สามสิบ นาทีเราเป็นยังไง เราก็ลองดู สามสิบ นาที อ่าก็คือตอนนี้มันก็คืออยู่ด้านบน เสร็จแล้วมันจะ sideway ด้านข้างเห็นไหมครับว่ามัน sideway คือเมื่อมันขึ้นมาเนี่ย มัน sideway อย่างนี้แล้วไม่ยอมลงก็คือเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป อันนี้คือ time frame สามสิบ นาที เราก็ดูจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นราคามันคงยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ เหมือนกับตัว อาร์ เอส ไอ ชี้ออกด้านข้างนะครับ นี่คือแนวโน้มในการที่มันจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัวรับเป็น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 ระบบใหญ่นะครับ เป็นระบบใหญ่คือมันจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ time frame สั้นๆ อย่างเช่น ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีก็คือว่ามันบอกว่ามันมาจากสูงสุด แล้วก็ไปที่ต่ำสุดใช่ไหมครับ สูงสุดต่ำสุด อันนี้ต่ำสุดเรียบร้อย มันขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเรียบร้อยก็จะลงมาต่ำสุด ต่ำสุดเรียบร้อยมันก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย เป็นไปตามจังหวะของ linear regression ที่มัน sideway up ขึ้นไป ดูทิศทางการเคลื่อนตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ดู อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ มันก็จะค่อยๆ พุ่งขึ้นไปที่ราคา สามจุดศูนย์ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม สามสาม นะครับ แล้วก็ขึ้นไป สามสิบสี่ นะครับ นี่คือจังหวะการเดินทางของราคานะครับ อันนี้คือราคาเล็กมันจะ มีโอกาสเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า โดยสุดท้ายแล้วมันก็จะมาตอบโจทย์ที่เป็น time frame day ที่ว่ามันกำลังเคลื่อนตัวแบบ เป็นเป็นแท่งเทียนเขียวหนานะครับ อันนี้คือสัญญาณการ rebound นะครับ นี่คือ สัญญาณ rebound นะครับ ถ้าท่านนักลงทุนเห็นสัญญาณแบบนี้ก็ควรที่จะเข้าช้อนได้ในทันที ช้อนได้เลยในทันทีทันใดนะครับ แต่ว่า มันอยู่ที่ว่ามันจะมันจะได้มากหรือว่ามันจะกลับไปได้ได้มากได้น้อยเท่าไหร่ มันก็อยู่ที่volume ที่เราเข้าช้อนซื้อหรือทำกำไรกันต่อไปนะครับ อันนี้เป็นจังหวะสวยงามนะครับ อันนี้ลงมาที่ ถ้าเราบอกว่ามันจะกลับเพราะว่าอะไรครับ มันอยู่ที่เส้น ยี่สิบ เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่เส้น ยี่สิบ เมื่อเส้น ยี่สิบ เสร็จมันก็หักขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี แล้วตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังเบี่ยงขึ้นไปถึง sideway ด้านข้างนะครับ หมายความว่ามัน sideway up ขึ้นไปนะครับ เมื่อทุกอย่าง sideway up ขึ้นไป ราคาก็บอกว่า rebound ราคาก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะขึ้นไปแล้วก็ไป sideway อยู่ด้านข้างนานๆนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันติดกรอบ linear regression ที่ยังกดต่ำอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะต้อง sideway ไปด้านข้างอีกระยะเวลาหนึ่งนะครับ เข้าใจว่ามันอาจจะพุ่งในวันที่ สิบสี่ นี่ก็เป็นไปได้นะครับเอ่อมันอาจจะดีใจที่ว่าได้ รัฐบาลใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะต้องเสียใจที่เลือกไปแล้ว โดนกกตเป็นโมโมฆะนะครับ เราก็ไปตามเก็บ ไปตามแจ้งจับกกตกันเอาหลักฐานต่างๆนานา ที่กกตทำเอาไว้นะครับ เพื่อไปเล่นงานกกตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือใครทำคนนั้นก็ต้องใช้ชดใช้กรรมไปนะครับ กรรมเป็นเหตุแห่งการกระทำเพราะนั้นเป็นการการกระทำกรรมใดๆก็มีเหตุมีผลของการกระทำนะครับ ติดคุกไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับพอทำเป็นเสร็จแล้วแต่ประเทศชาติก็ ยังอยู่กับที่นะครับ ก็ต้องมาเริ่มต้นเสียตังค์กันใหม่นะครับ ตังค์ทั้งหมดก็เป็นภาษีที่เราจ่ายจาก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเรานี่แหละครับ เพราะมันก็เป็นต้องเป็นความอดทนนะครับ อยู่ในประเทศไทย เราก็ต้องช่วยเหลืออดทนกันต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูเหรียญต่างๆกันต่อไปเนี่ย IOST ก็ยังคงที่ตรงนี้รู้สึกจะคงที่มานานและเป็นตัวเดียวที่ยังคงมีแรงต้านนะครับ ในจังหวะของตรงนี้ก็คือว่าถามว่าตรงนี้ของ IOST rebound หรือยังยังนะครับ รู้สึกว่าจะมีของตัว Luna ตัวเดียวนะครับ ที่เห็นเป็น rebound เอาเราลืมดูของของ ยู เอส ดี นะครับ ของ ยู เอส ดี เขาเบียดจังหวะ turnaround หรือยังก็ยังนะครับ ของของ ยู เอส ดี ก็ยังนะครับ ที่ลุงลากเอาไว้เขียนเอาไว้แต่เดิมนี้ก็มันยังมันจะต้องลงมาต่ำกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันก็คือมาถึงตรงนี้น่าจะเป็นจุดกลับตัวได้เช่นกันนะครับ ครับจาก สาม ตัวนี้ สาม แท่งเทียนนี้นะครับ ตัวแรกเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ ตัวที่สองเป็นเหมือนโดจิ ตัวที่สามเป็นแท่งเทียน ที่มีราคามากกว่าเดิมถึงเท่าตัว แล้วก็ สาม ตัวนี้คือบ่งบอกว่าราคา rebound ทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า สิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนี้ ลุงเล่ามาจากประสบการณ์นะครับ ว่าเห็นแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นไปแบบนี้ ก็ประสบการณ์ทั้งหมดของลุงที่ดูตัวกราฟของตัวคริปโตนี่มาแค่ สอง ปีนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เพิ่งกลับเข้ามา ก็ดูก็ลุงก็เล่าจากประสบการณ์ สอง ปีที่ลุงดูมานะครับ แต่จริงๆการเล่นหุ้นเล่นอะไรนั้นก็ ตั้งแต่พศ สองพันสิบสี่ นะครับอันนั้นก็เป็น เป็นจดจำได้ดีเพราะว่าเข้ามาเล่นครั้งแรกก็เจอราคาน้ำมันร่วงน้ำมันโลกร่วงลงไปนะครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับ น้ำมันโลกร่วงลงไปราคาปตทต่างๆอะไรก็ร่วงกันลงไประนาวนะครับมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับตื่นตื่นตื่นเต้นนะครับ อันนี้ก็เล่าความหลังให้ฟังหน่อยเพื่ออ้างอิงว่าลุงมัน มันใช้อะไรของมันเป็นในความคิดนะครับเป็นตรรกะของมันอันนี้ลุงก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านครับมาดูกาล่านะครับจังหวะนี้ sideway down ลงมากาล่ายังคงมีสัญญาณ turnaround ได้หรือยังนะครับอย่างที่อันนี้วาดก็คือว่าแนววาดแบบนี้ก็คือว่ามันยังคงจะต้อง sideway นะครับแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับประเด็นก็คือว่ามันต้องดูตาม เอ็ม เอ ซี ดี ถ้ามันยังชี้ลงนะครับถ้ามันยังคงชี้ลงราคามันก็คงต้องลงต่อนะครับเราก็มารอรับที่ตรงบริเวณตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าสี่ นี่ก็ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือว่าจากความเดิมของคลิปที่แล้วที่ลุงวาดเอาไว้ก็มาดูกันนะครับว่าเขายังคงลงต่อได้อีกเล็กน้อยนะครับ อาจจะลงมาที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับอาจจะลงมาอีกนะครับที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เพราะว่าอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ ยัง ยังไม่ถึง ยี่สิบ ดี นะครับถ้ามันลงถึง ยี่สิบ ปุ๊บเมื่อไหร่มันเด้งขึ้นไปเหมือนตัว ไอตัว LUNA นะครับมันอาจจะเด้งขึ้นมาเหมือน LUNA ลองดูนะครับสำหรับตัว กาล่าตัวนี้นะครับกาล่าก็ อาจจะลงมาที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับก่อนที่มันจะดีดขึ้นไปพร้อมกับสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ลุงก็เรียนให้ทราบเป็นสไตล์แบบนี้นะครับทุกท่าน ถ้าเกิดท่านเข้าใจหรือพอจะทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะครับจากการที่ลุงบอกว่ามันจะต้องอันดับแรกคือเราจะต้องเชื่อตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่าถ้ามันเป็นทิศทางชี้ลงอยู่มันก็ยังคงต้องลงต่อไปนะครับถัดมาเราต้องดูตัว อาร์ เอส ไอ ว่าสั่งส่งสัญญาณยังไงถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลงมันก็จะนำราคาลงไปมาต่อนะครับราคาก็ยังจะคงร่วงต่อนะครับสำหรับตัวการดู indicator นะครับทีนี้นะครับเราก็ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่ตัว BTC นะครับตอนนี้ก็ลงมาที่ เก้าแสนสองหมื่น เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณเดิมนะครับจากที่ลุงเคย เรียนให้ท่านทราบว่ามันจะลงมาประมาณ เก้าแสนสามหมื่น นะครับแต่ว่าตอนนี้มันลงมาที่ เก้าแสนสองหมื่น ถือว่ามันลงมาต่ำแต่จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีโอกาสที่ชี้ออกด้านข้างถือว่ามันกลับตัวหรือยัง ก็เข้าใจว่ายังไม่ใช่วันนี้นะครับก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นแท่งเทียนเล็กนะครับคือในการดูการกลับตัวมันจะสามแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนเล็กก็คือของวันนี้นะครับแล้วก็ในวันเราต้องรอดูวันพรุ่งนี้ว่าถ้าเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนาขึ้นไปเนี่ย มันคือการ turnaround หรือ rebound กลับราคาขึ้นไปอ่าพรุ่งนี้สีเขียวตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะหักชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ก็จะหักชี้ขึ้นนะครับรอสัญญาณในวันพรุ่งนี้ของตัว BTC เอาใจช่วยท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ จังหวะนี้อย่าเพิ่งช้อนนะครับ จังหวะที่เราจะช้อนก็คือที่เราจะต้องมั่นใจได้ก็คือจังหวะของการกลับมาของราคา หมายว่าต้องมีสัญญาณการ rebound หรือสัญญาณ turnaround เราถึงจะเข้าช้อนนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ต้องอดทนแล้วก็อดตั้งตั้งตารอนะครับ จับตาดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้แล้วถ้า time frame สั้นๆจะเป็นยังไงครับ สิบห้า นาทีเราเข้าไปดูก่อนนะครับ ภายใน สิบห้า นาที มันก็ยังคงเคลื่อนตัวไปทางด้านข้าง แต่ว่ายังไม่มีสัญญาณการ rebound นะครับใน สิบห้า นาทีนะครับ ก็ต้องรอต่อไป หนึ่ง ชั่วโมงละหนึ่งชั่วโมงก็ยังนะครับไม่มียังไม่มีการกลับตัวนะครับ สาม ชั่วโมงเป็นยังไง สาม ชั่วโมงก็ยังนะครับ สี่ ชั่วโมงเป็นยังไง สี่ ชั่วโมงก็ยังนะครับ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะค่อยๆโค้งแล้วก็ไปทางด้านซ้ายไปทางด้าน sideway ก็หมายว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการพลิกกลับตัวนะครับ ก็ยืนยันด้วย เอ็ม เอ ซี ดี นะครับทุกท่านครับทีนี้นะครับ ราคาต่างๆ ตอนนี้ของ BTC ก็ลงมาถึง เก้าแสนสองหมื่น เก้าแสนสามหมื่น แล้วนะครับ ตัว BTC ที่เป็น ยู เอส ดี ก็ตอนนี้ก็บวกขึ้นไป ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ อาจจะกลับตัวคือฟื้นขึ้นขึ้นมาสำหรับตัว ยู เอส ดี นะครับ เราเข้าไปดูก็ปรากฏว่ายังไม่มีสัญญาณนะครับ แม้ว่าราคาจะออก sideway ด้านข้าง ถือว่ายังคงไปทางด้านข้างได้ต่อ อาจจะมีลงมาที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ก็ได้นะครับสำหรับตัว ยู เอส ดี นะครับ มาดูที่ ETH ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับ ราคาสัญญาณยังคงไม่มานะครับ สัญญาณยังยังคงไม่ได้นะครับ ยังคงอ่า ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ตามจังหวะของ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ที่ชี้ลงนะครับ สัญญาณก็ยังคงลงมาต่อ ก็อาจตัวนี้อาจจะรอรับที่ หกหมื่น ก็ได้นะครับ รอช้อนก่อนนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบนะครับท่านนักลงทุนครับ จังหวะเราต้องรอดูจังหวะให้ดีๆ แล้วค่อยเข้าจังหวะนั้นนะครับ อันนี้ก็สำหรับตัว ยู เอส Ethereum ที่เป็น ยู เอส ดี ก็ ยังคงทรงๆตัวออกด้านข้างนะครับสำหรับตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ชี้ลงถึงออกไปทางด้านข้างนะครับ รอจังหวะของ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นก่อนนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับคือ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนนะครับ ต้องรอให้ได้นะครับ อดให้เป็นรอให้ได้นะครับ ทีนี้มาดูBitkub ตรงนี้ก็เป็นจังหวะ sideway down นะครับ ราคายังคงลงต่อนะครับ อาจจะลงล่วงลงมาจากต่ำกว่า linear regression นะครับ อาจจะลงมาที่ประมาณสัก ห้า ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ก็คือยังคงต้องลงต่อนะครับ เราก็ต้องทนถือต่อไปนะครับ หรือรอจังหวะที่จะช้อนนะครับ ตัวนะครับตัว JFIN นะครับก็ยังคง sideway ออกด้านข้างสำหรับตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ราคาก็ยังคงชี้ลงนะครับ ราคาก็จะค่อย sideway down ลงมา ราคาก็ถือว่ายังทรงๆตัวนะครับ อยู่ที่ เก้าจุด สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดลงมาถึง แปด บาท ท่านก็ควรจะ ลองพิจารณาดูอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้เป็น time frame สีเขียว เป็นแท่งเทียนสีเขียว โอกาส turnaround ก็มีราคา ก็คือมันอาจจะกลับพรุ่งนี้กลับตัวพรุ่งนี้ไปอีกที่ สิบ บาทก็เป็นไปได้นะครับ แต่ตอนนี้มันลงมาที่ เก้าจุดสอง ลุ้น แปด บาทนะครับ ลุ้นลุ้นที่ว่าจังหวะมันจะทำ new low ใหม่ที่ แปด บาทเรียนให้ท่านทราบเป็นทำนองนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ sideway sideway ทางด้านข้าง แต่ว่าตัว Dogecoin นี้ พุ่งกลับคืนขึ้นมาเราต้องไปดูสัญญาณของเขานะครับ สัญญาณของเขาก็บอกว่ายังคงไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดมันจะเป็นสัญญาณ rebound หรือ turnaround ราคามันต้องพุ่งขึ้นไปปิดที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดหก ถ้าไปที่ สองจุดหก ได้จะดีมากนะครับ ราคาก็จะเป็น สาม แท่งเทียนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่ามันยังคง sideway down ลงไปนะครับมันจะคง sideway down ลงมา ถ้าเกิดว่า มันเป็นสัญญาณการกลับตัวก็คือวัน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 แรกนู้นเป็นสีแดงใช่ไหมครับ แล้ววันถัดมาก็เป็นสีแดงที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ถ้าเกิดวันนี้เป็นแท่งเทียนสีเขียว แล้วก็แท่งหนาขึ้นไปต้องถึง สองจุดหก นะครับ มันถึงจะเป็นสัญญาณการ rebound นะครับ สัญญาณ turnaround ราคาก็จะค่อยๆ turnaround ขึ้นไป มาดู Dogecoin ที่เป็น ยู เอส ดี เช่นเดียวกัน ถือว่าราคาก็น่าจะเป็นการ rebound สั้นๆนะครับ เป็นการ rebound สั้นๆนะครับ ราคาค่อยๆ rebound กลับขึ้นไป ก็ถือว่าถ้านักลงทุนจะลง จะทำกำไรจาก Dogecoin ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าสุดท้าย Dogecoin ก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าราคาไทยก็จะไปที่ สาม บาท ตอนนี้ก็ถือว่าลงทุนได้นะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ แต่ตัวอื่นต้องรอก่อนนะครับไอตัว เอส เอ็น ที ถือจังหวะว่ากลับขึ้นไปได้หรือยัง เอส เอ็น ที ก็เป็นการ rebound ได้แล้วนะครับ จังหวะของมันถ้ามันต้องมันต้องปิดที่ราคา ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ถึงจะสวยงามนะครับ ถ้ามันปิดที่ ศูนย์จุดแปดห้า ก็ถือว่า ราคาปิด และการ turnaround rebound ของราคานี้กลับมาได้สวยงาม แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปที่ ที่ ศูนย์จุดเก้าห้าเก้าหก นะครับ ตอนนี้ราคาคือ ศูนย์จุดแปดสี่แปดห้า นะครับ ถือว่าถ้าวันนี้มันสามารถปิดที่ ศูนย์จุดแปดห้า ได้ ก็เป็นสัญญาณการ rebound อย่างชัดเจน แล้วราคา เอ็ม เอ ซี ดี จะหักขึ้นนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบในการดูแล้วก็ในการเคลื่อนตัวของราคานะครับมาดู H bar H bar เป็นอย่างไรครับ H bar ก็ เกือบจะกลับแล้วนะครับ แต่ว่าราคาถ้ามันปิดไปแท่งเทียนสีเขียวขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ได้จะสวยงามแล้วจะเป็นสัญญาณการ rebound ของราคาได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้มี volume เข้ามาแล้วพุ่งพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็พิสูจน์ว่าเป็นจังหวะ turnaround ราคาก็ sideway ไปเรื่อยๆนะครับดูดู SIX นะครับ SIX เป็นยังไงบ้างครับ SIX บวกนะครับ SIX บวก SIX บวก แต่ว่าถ้าจะให้สวยงามต้องปิดที่ ใกล้ๆ หนึ่ง บาทคือ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ราคาของเขาถึงจะ บ่งบอกว่ากำลัง turnaround นะครับ หรือ rebound ราคานะครับ โอเคนะครับ จังหวะนี้ RSI กำลังพุ่งขึ้นแต่ MACD ยังคงชี้ลง มันยังคงอ่า ยังคงไม่ได้รับสัญญาณการ rebound นะครับ แต่ว่าถ้าราคาของวันนี้ไปปิดที่ หนึ่ง บาทได้นี่ ถือว่าเป็นสัญญาณการ rebound สั้นๆ เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ราคาอื่นๆก็ยังคง sideway down ลงมายกเว้น เอส ที เอ็ม นะครับ แล้วก็ เอ พี อี ซี นะครับ แล้วก็ พี โอ ดับเบิลยู นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับดู ที อาร์ เอ็กซ์ หน่อยนะครับ ราคาต่ำๆเราเราสนใจเรื่องพวกนี้นะครับราคาต่ำๆอ่าราคามันจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาค่อยๆ sideway ขึ้นไป เอาถือว่ามันกลับมาแล้วนะครับ นี่คือสัญญาณการ rebound สั้นๆนะครับ นี่ครับ สัญญาณการ rebound นะครับ ราคามันจะ turnaround ไปสั้นๆนะครับ สั้นๆแถวๆนี้ อาจจะมาสูงสุดแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ค่อยสร้างเส้นแนวเทรดแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกต่อนะครับสำหรับตัว ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ราคาน้อยๆนี่ท่านชอบนะครับ ลุงก็ชอบเช่นเดียวกันสำหรับตอนนี้ราคาเซ็ตบวกหนึ่งนะครับเซ็ตบวกอยู่ หนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก จุดนะครับ ราคาต่างๆก็ยังคงทรงทรงตัวนะครับ ราคาทองคำดูเหมือนว่าจะมากกว่าเมื่อวาน เมื่อวานอยู่ที่ สองพันห้า สองพันสี่สิบ นะครับ สองพัน สองพันยี่สิบ กว่าๆนะครับ ก็เราต้องจำเพราะว่าอาจจำจำไว้เพื่อจะได้ดูราคาของวันต่อวันนะครับ เราใช้ความจำนี้มันไม่ได้ใส่บาแบกหามนะครับ กรุณาจดจำตัวหยวนนะครับ หยวนเงินหยวนก็อยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับ ก็ถือว่ายังไม่แข็งค่าเท่าไหร่ น่าจะลงไปช้อนที่ สี่จุดเจ็ด นะครับสำหรับ เงินบาทไทยนะครับเข้าซื้อเงินหยวนที่ สี่จุดเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง หยวนนะครับ น่าสนใจนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราก็สรุปจบยอดในวันนี้นะครับ สรุปว่าจังหวะของมันกำลัง sideway กลับขึ้นมาของ LUNA นะครับ ก็ยินดีกับท่านนักลงทุนที่ ติดตามนะครับ แล้วก็ลงทุนอยู่ แต่ว่าก็คืออย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบว่าถ้ามันเป็นสัญญาณแบบนี้ ถ้ามันไม่ตกลงมาเป็น doji สั้นๆนะครับ เป็นเป็น doji แบบสั้นๆ เป็น doji แบบเป็นสัญญาณแท่งเทียนที่ไม่เขียวยาวแบบนี้ คือมันต้องเป็นสีเขียวยาวนะครับ มันต้องมีแรงซื้อนะครับ วันนี้ถึงจะเป็นสัญญาณการเลิฟ rebound ท่านก็เข้าช้อนได้ทันทีนะครับ อาจจะช้อนที่ สาม ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง นะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อลุงก็แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าลุงก็บอกว่ามันเป็นสไตล์ความคิดเห็นส่วนตัวของลุงนะครับ ส่วนท่านจะไปดัดแปลงหรือจะทำกำไรอย่างไรก็ขอให้เป็นความโชคดีของตัวท่านเองที่ท่านจะสามารถทำได้นะครับ ลุงก็ไม่ได้ จะเอามาเป็นความดีความชอบของลุงที่บอกว่าต้องซื้อต้องซื้อตอนนี้ ลุงก็เรียนให้ท่านทราบแล้วมันเป็นจังหวะที่มันจะต้องคืนกำไรนะครับ ต้องได้กำไรนะครับ เพราะว่าลุงก็อยากให้ทุกคนนั้นกดโดเนทให้ลุงนะครับ กดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ ถ้าเกิดท่านสมมติว่าเข้าไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง ไปสัก สามพัน บาท แล้วมันวิ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง นี่ก็ได้ตังค์ไปได้นิดๆหน่อยนะครับถือว่าได้ค่ากับข้าวค่าอะไรไปนะครับค่าชุดนักเรียนค่ารองเท้าเรียนของลูกๆหลานๆก็น่าจะลองดูเพราะว่าถ้าเสียมาลุงก็ไม่รับประกันนะครับ <laughs> คือต้องช่วยตัวเองต้องดูให้ทันแล้วออกให้เป็นนะครับด้วยความเคารพนะครับแล้วก็ด้วยความรักแล้วก็ยินดีเผยแพร่นะครับว่าสิ่งความคิดเห็นต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ก็อยากให้ทุกคนนำไปใช้ดูนะครับ ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับเป็นสิ่งที่คนไทยด้วยกันต้องต้องทำอย่าลืมนะครับเลือกตั้งนะครับต้องเพื่อไทยเท่านั้นนะครับ ลุงก็ยังคงจะต้องเอาใจเพื่อไทยแม้ว่าเพื่อไทยจะ รับสสรับคนเก่าๆที่มัน มีประวัติมาแล้วนะครับเคยเล่นการเมืองกระทั่งยอม ขายตัวอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ย้ายกลับสุดท้ายก็ขอกลับเข้ามาอยู่ในในเพื่อเพื่อไทยเพราะว่าเห็นเพื่อไทยกระแสดีนะครับก็ถือว่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาประกาศตัวตั้งแต่ต้นว่าเขาไม่เป็นฝ่ายค้านเขาเล่นการเมืองมาเขาไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นเขาก็เลือกเพื่อไทยก็ถูกแล้วแต่ว่า เราก็แหมมันมันมันก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของลุงเองนะครับถ้าเกิดท่านไม่เห็นด้วยก็ท่านก็ไปเลือกพรรคที่ท่านเห็นชอบนะครับด้วยความเคารพนะครับลุงไม่ว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแนวคิดของลุงลุงก็จะเลือกเพื่อไทยยังย้ำคำเดิมนะครับสุดท้ายเราก็ต้องอยากให้ท่านกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากสำหรับท่านที่ทำกำไรได้กรุณา สละหรือว่าเสียสละนะครับเศษเล็กน้อยของท่านนะครับประมาณสามสิบห้าบาทหรือห้าสิบห้าบาทนะครับในการกดสมัครสมาชิกเข้ามาใน Channel ลุงเทรดคริปโตแล้วเราจะได้มาคุยกันในโอกาสกันถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมถึงตอนนี้แล้วก็มีสวัสดิภาพและมี ความโชคดีให้กับทุกคนให้กับทุกท่านนะครับได้เทรดอย่างมีความสุขแล้วก็ทำกำไรให้กับตัวท่านเองไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ